ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สอง What's Up Spring นะคะคุณผู้ชมคะบางทีชีวิตนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนจริงๆค่ะเราจึงต้องเตรียมพร้อมนะคะรับสิ่งกับที่กำลังจะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันไหนนะคะจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะกับการถอดรหัสตัวเลขนะคะกับหมอเมธนะคะขอต้อนรับหมอเมธนะคะประพัฒน์บุญบำรุงสุขนะคะอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญตัวเลขศาสตร์ ประยุกต์ทศวิวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
ประยุกต์ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะหมอเมั
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ธ อ๋อวันนี้มาสดใสเลยนะคะแล้วก็เราจะมาพูดคุยในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขนั่นเองนะคะ
อืม
ใช่แล้วครับ
เริ่มกันเลยดีไหมคะหมอเมธ
ครับผม
อ่ามา
อ่ะเริ่มวันแรก
โอเค
เลยค่ะ
เลยนะคะนั่นก็คือ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับผมเรามาดูวันอาทิตย์นะครับ ในเรื่องของการงานก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานจะถอดรหัสตัวเลขได้เป็นตัวเลข
อือฮึ
เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าดาวการงานเนี่ยมาโคจรทับอยู่ในตำแหน่งการงานพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นเบิ้ลสองงานเลย
อือ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจะเข้ามาแบบ
หือ เพียบ
ถาโถมเข้ามามาก
อืม
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะพูดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยจะไปพึ่งใครก็ไม่ได้
ค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแบบสุดๆเลย
อ๋อ
เออต้องเคลียร์ด้วยตัวเอง
ทีเดียว ใช่
อืม
ใช่
แล้วครับ
ค่ะ
อ่ะฮะ
อือฮึ
แล้วการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
การเงินช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าดาวอินดี้เข้ามาโคจรอยู่ในแห่งการงาน
ค่ะ
ค่ะ
จะใช้จ่ายอะไรไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนักนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็แบบจะแบบเออแบบเหมือนอินดี้อะอยากจะใช้นู่นใช้นี่แบบไม่ค่อยได้คิดสักเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ก็ใช้เงินสบายกระเป๋าครับ
ก็คือใช้อารมณ์ตัวเองเป็นหลักใน
อืม
อืม
การใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะแต่นี่ก็คือช่วงสิ้นเดือนพอดี
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
ก็มีมีรายรับ
แล้ว
ราย
ก็คือมี
เข้ามาแต่
จ่าย
รายรับเข้ามา
จะต้องมีรายจ่าย
รับมันก็ต้อง
นั่นแหละแล้วก็จ่ายจ่ายออก
เพิ่ม
จ่าย
ไป
ค่ะ
อ่ะฮะอ่ะความรักของวันอาทิตย์ล่ะคะ
ใช่แล้วครับ ความรักของวันอาทิตย์เนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข แปดสองสาม นะครับ ซึ่งตัวเลข
ค่ะ
แปดสองสาม บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยที่ยังโสดอยู่ต้องเตรียมพร้อมให้ดี เพราะมีความรักเข้ามาแบบสายฟ้าแลบครับ
อ๋
อื
แต
ออ่าฮะ
ม
่แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าช่วงนี้อาจจะมีโอกาสการเสียตัวแบบสายฟ้าแลบเช่น
ค่ะ อ้าว
ฮะ
เดียวกัน
ขนาดนั้นเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยอ่าฮะ
นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังทั้งคนโสดและว่าคนมีคู่ด้วย
ค่ะ อย่าไปเมาที่ไหนนะ
เออ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย มันไม่ใช่ข้อเสีย มันเป็นโชคของเขาก็ได้ครับ
ค่ะ
บางคนใช่ไหมคะ
อ๋อก็แล้วแต่บางคน
ก็แล้วแต่คนคิด
แล้วแต่คนคิดอ่า
อ่ะฮะ เอามาดูดวงของวันจันทร์ดีกว่าค่ะอ่ะฮะ
อ่ะมาดูวันจันทร์วันจันทร์
ครับผมสำหรับวันจันทร์เนี่ยในเรื่องของการงานถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลข
การงาน
สี่สามเก้า
สี่สามเก้าอือฮึ
นะครับผมใช่แล้วครับสี่สามเก้า เนี่ยบ่งบอกว่าดาวการแข่งขันเข้ามาทับในดวงชะตา
ค่ะ
หากมีโอกาสอะไรในช่วงนี้หรือคิดอะไรในช่วงนี้ได้ ขอให้รีบๆทำลงมือให้เร็วที่สุดครับผม
ค่ะ อืมอือฮึ
คืออย่าอย่าไปฟังคนอื่นอะไรเขาเยอะเอ้ยอย่าเพิ่งทำนู้นอย่าเพิ่งทำนี้
อือฮึ
ลงมือทำไปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำไปเลยอ่าฮะ
อืม
ใช่แล้วครับ
เออค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
และเรื่องของการเงินล่ะคะ
การเงินถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลข หกหนึ่งแปด นะครับผมหกหนึ่งแปด
ค่ะ
บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ดาวการ เงินของคนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างจะทรงๆคือนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวาสักเท่าไหร่
ค่ะ อืม ไม่หวือหวาไม่ฟู่ฟื่า
อ ม
ใช่แล้วครับแต่ว่าถ้าหากใครเป็นคนลงทุนช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี
อือฮึ
ค่ะ
เพราะมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนโตได้ครับ
ค่ะ อืม
ก็
เพราะฉะนั้นก็การลงทุนเนี่ยยังไม่ต้อง
ไม่แนะนำให้ลงทุนใดๆทั้งสิ้น
ค่ะอยู่
อืม
ใช่ครับส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้คนวันจันทร์ไม่มีโชคเข้ามาเนาะ
เฉยๆอือฮึ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เรื่องของความรักล่ะคะ
ความรักเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกเป็นตัวเลขห้าหกเก้านะครับผมตัวเลขห้าหกเก้าเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยการโคจรของดาวหมางเมินเนี่ยได้ออกจากชีวิตความรักของคนวันจันทร์ออกไปแล้ว
ค่ะ อืม อ้าวเหรอ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยดาวที่เข้ามาแทนก็จะเป็นดาวความอุดมสมบูรณ์ครับผม
อ๋
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบบอกว่าช่วงก่อนเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยแย่มากเลยใน
อ
เหงาเหงา
เรื่องของความรักเหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็ง
อืม
ค่ะ
เซ็งทะเลาะกันประจำ
ค่ะ
ช่วงนี้บอกว่าดีขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อดีขึ้นนะคะ เรื่องความรักดี
ใช่แล้วครับ
ความรักสดใสขึ้น
ขึ้น
สดใส
สดใสขึ้น
ในเรื่องของคนวัน
ขึ้นครับผม
อือฮึ
จันทร์อ่ะยินดีด้วยนะ
อ่า
ค่ะอ่า
คะ <laughs>
มาดูวันอังคารดีกว่าค่ะ วันอังคารในเรื่องของการงานถอดรหัสตัวเลขได้หมายเลข
ได้หมายเลขเก้าหนึ่งศูนย์ครับผมเก้าหนึ่งศูนย์บ่งบอกว่าดาวปัญหาเข้ามาแทรกในเรื่องของการงานซะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้เวลาตัดสินใจอะไรก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆอย่ามั่นใจในตัวเองให้มากจนเกินไปนะครับผมฟังคนอื่นให้มากเวลาคนอื่นเขาเตือนอะไรก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ฟังเขานิดนึง
ค่ะอือฮะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
สำหรับคนเกิดวันอังคารอ่ะแล้วการเงินเป็นไงบ้างคะ
การเงิน
การเงินเนี่ยก็ยังบอกอยู่ดีว่าในเรื่องของดาวปัญหาก็ยังไม่หลุดไปจากดวงชะตานะครับผม
อืม
คำพยากรณ์ก็จะเป็นคำอ่าเป็นสไตล์เดิมๆนะครับผมคือคิดให้เยอะ
อะฮะ
ฟังให้เยอะ
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะใช้จ่ายบางครั้งเวลาเราซื้ออะไรอย่างเงี้ยเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราอยากซื้ออันนี้มากมันต้องดีแน่ๆเลยแต่แบบ
อือฮะ ค่ะ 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 เช็คก่อนอีกรอบหนึ่งสามรอบอะขอสามรอบอะ
เช็คก่อนอีกรอบนึงเออฟังหน่อยเถอะใช่แล้วครับ
เอออย่าอย่าต้องใช้อย่าใช้อารมณ์
ใช้อารมณ์ไง
เออลักษณะนั้นครับ
ใช่ต้องใช้เหตุผลในการใช้เงิน
คืออยากช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วครับ
<laughs> อ่าการความรักอะคะความรักของวันวัน
เออ อังคาร
วันอังคารวันอังคารนะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ของชาววันอังคารดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ดูหงุดหงิดง่าย
อังคาร อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อืม
ดูแบบ
อืม
อะไรอะไรก็แบบ ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีคู่ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
ทะเลาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าหากใครที่ยังโสดบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบได้เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบมีเสน่ห์มากพิเศษหรือ
อือฮึ เออ อ่าฮะเข้า
อ๋อ
แม้แต่
มาอาจจะพัฒนาต่อก็ได้เนาะ
ใช่แล้วครับหรือ
เออ
อ่าฮะ
แม้แต่จะไปจีบใครก็บอกว่ามีโอกาสติดสูงนะอ่
โอ้โห
อืมแต่ว่าคนวันอังคารเนี่ยความรักก็ต้องใจเย็น
า
อ่า
ใช่
ๆนะ
ฮะ
ครับผม
คะอาจจะทะเลาะกันบ้างนะคะในบางคู่
ใช่สำหรับคนที่มีแฟนใช่แล้ว
สำหรับ
ค่ะ
ครับ
คนที่มีแฟนอ่าฮะอ่ะมาดูวันพุธดีกว่าค่ะพุธกลางวันก่อนค่ะถอดรหัสตัวเลขของเรื่องการงานได้หมายเลข
อือฮึ ได้แต่ตัวเลขหนึ่งศูนย์สามนะครับผมซึ่งตัวเลขหนึ่งศูนย์สามเนี่ยช่วงนี้คนวันพุธกลางวันอาจจะมีความรู้สึกเหมือนองค์ลง
ค่ะ ทำไมอะคะ
คือหงุดหงิดง่ายแบบไร้เหตุผลเหวี่ยงวีนตลอดเวลา
<laughs> ค่ะ อือฮะ
แม้แต่ที่ทำงานก็ตาม
โอ้โห
แล้วจะมีปัญหากับเพื่อนๆร่วมงานด้วยไหมคะเนี่ย
มีแน่นอนเลยครับกล้าพูดเลย
อ๋อเห
<laughs>
ว่าต้องมีแน่ๆนะครับ
รอ
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเหวี่ยงจะวีนก็ก็ดูดูหน่อยจะเหวี่ยงกับเพื่อนร่วมงานก็ยังโอเคแต่ถ้าเหวี่ยงกับหัวหน้าเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้
ไม่น่าจะ work เนาะ
ก็ไม่
เออ
แล้วอย่างหนึ่งไปเหวี่ยงเอาลูกค้านี่คือแบบ
<laughs> ลูกค้าหายนะ
เออลูกค้าหายไม่
เออใช่
เออไม่
ได้นะ
ลูกค้าหายเลยนะ
ได้นะ
เดี๋ยวงานจะ
ใช่ต้องควบคุม
นะครับ
ไม่หมด
ความเบี่ยงไว้
อืม
ถูกต้องเลยครับ
อ่ะฮะอ่ะมาดูเรื่องของการเงินค่ะถอดรหัสตัวเลขได้หมายเลข
ค่ะ
ได้หมายเลขเก้าสองสี่นะครับผมซึ่งตัวเลขเก้าสองสี่เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้การใช้เงินน่ะ
ค่ะ อืม
กลายเป็นประโยชน์มากๆเลยครับในช่วงนี้
อ้าวเหรอ อืม
เออเพราะว่าด้วยความที่ว่าช่วงนี้เราหงุดหงิดง่าย
มันเป็นยังไง
อือฮึ
อารมณ์เสียเหมือนมีเรื่องเครียดเข้ามาเยอะไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะ
ดังนั้นแล้วอ่ะการใช้เงินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราผ่อนคลาย
อ๋
อ๋อ
อารมณ์
ก็
อ
อ่า
คือนั่นแหละใช้อารมณ์ในการช้อปปิ้งอีกแล้ว
ใช้ ช้อปปิ้ง
เออก็ไปช้อปปิ้งเขาซะบ้างครับ
คือช้อปปิ้งแล้วหายเครียดนะ
ใช่แล้วครับ
เรื่องจริง
อืม
เรื่องจริงใช่ไหม
เมื่อวันจริงวันก่อนโดนไปกระหน่ำเป็นโอ้ย
<laughs>
ไม่อยากจะพูดถ้าไปดู ไอ จี ลูกหมีนี่ของช้อปปิ้งเพียบอ่ะ
อืม
<laughs> ใช่อ่ะคนวันพุธกลางวันเนี่ยต้องช้อปปิ้งจะได้หายเครียด
อืม
ใช่แล้วครับผมต้องต้อง
อ่ะ
แต่ว่าระมัดระวังเรื่องการเงินด้วยไหมคะ
ช็อปเยอะๆเลยช่วงนี้ ก็คือช้อปปิ้งเยอะมันก็ต้องทำให้เราจนลงอยู่แล้วนั่นแหละเออ
ได้อย่างเสียอย่างไงแต่ได้ความสุข
อืม
ใช่แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะสุขภาพ
<laughs> ดู
อ่ะ
จิตไม่เสีย
ความรัก ดูความรักของเขาดีกว่า
อ๋อ
เออ
เป็นยังไงความรักของคนวันพุธกลางวันค่ะ
ความรักของคนวันพุธกลางวันเนี่ยบอกว่าช่วงนี้ถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขสามหนึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะอือฮึ
ซึ่งตัวเลขสามหนึ่งหนึ่งช่วงนี้ต้องบอกว่าดาวเห็นแก่ตัวโคจรเข้ามาในชีวิตความรัก
โอ
ค่ะ
ดังนั้น้เวลามีแบบไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามมักจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก
โอ้
เออเคยเห็นไหมแบบเวลาอยู่กับแฟนแล้วแบบแฟนไม่ฟังคำพูดเรา
อืม
โอ
เลย เออ้ลักษณะประมาณนั้นนั่นแหละ
ก็เหมือนเอาแต่ใจตัวเองนิดหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันไม่มี
เอาแต่ใจอ่ะ
อะว่างั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ทะเลาะกันเรื่องใหญ่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
อะ
ไม่รู้ไม่เคย
เออ
ไม่ไม่เคยมี
อ๋อเขาไม่เคยมี
ไม่เคยเป็น
แฟน
แฟน
ไม่เคยมีแฟน
ไม่เคยมีแฟน
นี่โสดอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวดูดีกว่าพุธกลางคืนเนี่ยค่ะวันลูกหมีมา
โอเค นะครับ
การการงานก่อนวันพุธกลางกลางคืนค่ะ
อ่ะ มาดูพุธกลางคืนกันบ้างนะครับสำหรับพุธกลางคืนในเรื่องของการงานเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขเก้าหกสี่นะครับซึ่งตัวเลขเก้าหกสี่เนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงนี้ดาวความสุขเข้ามาโคจรอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตการงานของดาวรุ่งของของ
ของคุณลูกหมี
วันคนวันพุธกลางกลางคืนเออ
ของคุณพุธ คือเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเราเช้ารายการเราเช้าไปหรืออะไรเราต้องจูนกันก่อนไหม
เราจูนกันเมื่อคืนเราไปงานแต่งงานดึกไงเอาใหม่พุธกลาง
อันนี้คือพุธกลางคืนอ่ะ
โอเคครับ
คืน
พุธกลางคืน
ผมสำหรับ
งานงานการงาน
งานงานสำหรับคนวันพุธกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเพราะว่าดาวความสุขโคจรเข้ามาอ่าเขาบอกว่าจะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักได้
เออ อ๋อ
อือฮึ
ทำงานในสิ่งที่เราชอบอ่
อืม
ก็คือจะมีงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น
า ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ไหมคะ
ผม อ่า
ถูกเลยอ่ะ
ก็ happy กับเรื่องของการงานไป
การงานอีกแล้ว
ถูกต้องครับผมจะ co กับใครจะ co กับใครก็
อือฮึ
happy
ค่ะ
เวลาจะพูดอะไรกับใครก็สบายใจ
อ๋
ค่ะ
ครับผมเรียกว่าโคตร
อ
work อ่ะ
โอเค ดีมากในอาทิตย์นี้
การเงินล่ะคะการเงินการ
นะคะ
การเงินถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมซึ่งตัวเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์แบบ
เงิน
เอ้ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการใช้จ่ายหน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าการงานเข้ามาเยอะ
อ่าฮะ ค่ะอ่าฮะอืม
นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่ค่อยอยากจะใช้จ่ายด้วยเพื่ออยากเก็บเงินเพื่อไปทำ
ก็มาที่ที่แล้วใช้ไปแล้วไง
ใช้ไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วใช้ไปเยอะมากแล้วไงอาทิตย์นี้ก็ถูกต้องเลยอ่ะ
เออ
อือฮึ
แม่นอ่ะ <laughs> แล้วความรักล่ะคะ
ความรักถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขหนึ่งแปดสามนะครับผม
อือฮึ
สำหรับตัวเลขหนึ่งแปดสามช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความรักอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสงครามกลางเมืองกันขึ้นก็ได้ครับ
อุ๊ยอะไรหรอมันเกิด
เพราะ
คือแปลว่า
ยังไง
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ
เขาจะยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือใครแย่งกันหรือมีใครมาแย่งเราหรือเปล่า
เขาบอกว่าช่วงนี้ทะเลาะกันแรง
ว้าย
อ๋อสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็อาจจะมีเรื่อง
ใช่แล้วครับผม
อ๋อ
ต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นต้องระวัง
ถูกต้องครับ
อือฮึ
จะ
ใช่
ค่ะ
มีปากเสียงหรือเปล่าคะ
คือพูดอะไรแบบไม่ไม่เข้าหูแค่เล็กๆน้อยๆก็แบบก็ทะเลาะกันแล้วเป็นเรื่องกันได้อะ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
พูดอะไรไม่เข้าหูเราเราก็พยายามอย่าไปถือความเออเดินหนีน่าสนใจครับ
เดินหนี เดินหนีแล้วถ้าอีกคนไม่มีคู่ล่ะ
ถ้าคนไม่มีคู่ทำยังไงดีถ้าคนไม่มีคู่ช่วงนี้เขาบอกว่าเราจะมีพวกเพื่อนๆเข้ามาเยอะแทนคือได้
เออคนโสดล่ะคะ อืม
อ๋อ
แบบได้ปาร์ตี้ได้เจียวจ้าวอะไรพวกนี้แทน
ไปเจอเพื่อนเพื่อนแอนจี้ไงเพียบเลยอะ
จะได้เพื่อนอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> โอ้แม่นจริงๆหมอเมธเนี่ยอ่ะฮะ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะวันพฤหัสล่ะคะ
วันพฤหัสค่ะ
สำหรับคนวันพฤหัสเนี่ยถอดรหัสตัวเลขในเรื่องของการงานได้เป็นตัวเลขศูนย์หกสองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งศูนย์หกสองเนี่ยก็ต้องบ่งบอกว่าช่วงนี้ เราจะเป็นที่รักของคนในที่ทำงานทุกๆคนเลยนะครับผมอ่า
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ
คือจะเดินไปที่ไหนติดต่ออะไรกับใครหรือพูดคุยอะไรกับใครก็ตามอ่ะ
ก็ง่ายหมดเลยแล้วก็คนช่วยเหลือ
ก็ง่ายหมดเลย
อืม
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาสบายๆชิลๆสำหรับ
อืมอือฮึ อือฮึ
คนวันพฤหัสก็ว่าได้
เออมีแต่คน
ค่ะวันพฤหัสก็ดี
นะครับ
เมตตาเนาะ
ราบรื่นในการงานนะคะโอเค
ใช่แล้วครับ
อ่าฮะ
แล้วการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขหกสี่แปดนะครับผม
ค่ะอือฮึ
ซึ่งตัวเลขหกสี่แปดต้องบอกว่าดาวราหูเข้ามาครอบงำในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
ช่วงนี้มีเกณฑ์เงินรั่วได้ครับผม
อื
อืม
มค่ะ
เรียกได้ว่าแต่ว่าเราบอกว่าเงินรั่วในช่วงนี้ก็ต้องถือว่าดีนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เงินรั่วอย่างเดียวแต่มันยังมีเงินเข้าเข้ามาแบบช่วยชดเชยให้เรากับเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
ด้วย
อ่าฮะ
อาจจะ
ก็มีรายรับรายจ่ายมา
ใช่อาจจะพูดว่ามันอยู่ในช่วงสิ้นเดือนก็ได้
รายรับรายจ่ายเข้ามา
อือฮึ
ได้ได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วเราก็จ่ายหมดเลยเงินเดือน
อ่าฮะ เออ
อ้าวแล้วมันจะดีไหมอะคะจ่ายหมดเลย
<laughs> มันก็
<laughs> แล้วจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเงินเสริมมาไหมคะ
ก็ต้องถ้าพูดว่าเงินเสริมมีไหม
เออโชคลาภเงินเสริม
อืมโชคลาภ
ในเรื่องของโชคลาภสามารถเสี่ยงได้บ้างครับผมแต่ว่าในเรื่องของก้อนใหญ่เนี่ยไม่มีนะ
ไม่มี
อ๋อ
ใช่ครับผมก็คือได้ประปราย
อ๋อ เสี่ยงอะไรเล็กๆน้อยๆ
อืม
ใช่แล้วครับ
เออ
นี่ไง
อ่า
<laughs> อ่ะความรักล่ะคะ
ความรักค่ะ
สำหรับความรักเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลขสามศูนย์แปดนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขสามศูนย์แปดบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดาวราหูเข้ามารอยเด่นเช่นกัน
ค่ะอือฮึ
ค่ะ
นะครับดังนั้นช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกแบบเรามีนิสัยที่เปลี่ยนไป นะครับคือรู้สึกรั้นหงุดหงิดง่ายแล้วคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนแบบเหมือนศูนย์กลางของจักรวาลอ่ะ
ค่ะ อือฮะ
อือฮึ
อืม
คือแบบอะไรอะไรก็ต้องชั้นอะไรอะไรก็ต้อง
อืม
เออเรานั่นแหละ
เพราะฉะนั้นมันจะจะทำให้เหมือนอันนี้เหมือนโลกส่วนตัวสูงด้วยไหม
อ่าฮะ
ใช่ครับผมมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งคือแฟนของเรารู้สึกว่าเราแบบ
อ่าฮะ
เราเข้าไม่ถึงตัวเขาเราดูเข้าถึงยาก
อืม
แล้วก็เราก็ดูทั้ง
อืมอ่านเขาไม่ออกอย่างเงี้ยเหรอ
เอออ่านเขาไม่ออก
เออ
อืม
เออลักษณะประมาณนั้น
ดูแบบ ดูอืม
แล้วพูดอะไรไปก็ไม่ไม่ถูกไม่เข้าหูอีก
ค่ะ
ลักษณะประมาณ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเงียบๆกันไว้นะคะ
เงียบๆกันไว้อันนี้แค่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยว
ใช่
ครับ
ช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อในเรื่องของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเปิดสายโฟนอินให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาหมอเมธในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ พบกันช่วงหน้าค่ะ
โทรเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะเรายังอยู่กับหมอเมธนะคะปพรรธน์ บุญบำรุงสุขนะคะซึ่งเราดูเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขนะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้ที่
ใช่ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะและเมื่อกี้เราคุยค้างกันอยู่นะคะยังเหลือวันศุกร์ค่ะเราดูกันดีกว่าว่าวันศุกร์เรื่องของการงานถอดรหัสตัวเลขได้หมายเลขอะไรคะหมอเมธ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการงานเนี่ยของคนวันศุกร์ถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมหรือ
ค่ะ
อืม
ตองเจ็ดนั่นเอง
เลขสวยนี่
อืม
เลขสวยเนาะแต่ความหมายมันไม่สวยตามมาดิ
แล้วสวยไหม อ้าวทำไมอะคะ
จริงเหรอ
อ่าเพราะเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดแปลว่าความอึดอัดเลขเจ็ด
ความหมายเป็นยังไง
ค่ะ
แปลว่าความเครียดความกังวล
อ
อื
ม
นะครับผมืเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกแบบชีวิตดูเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเครียดมีเรื่องให้แบบต้องแบบต้องคิดเยอะแยะอะไรไปหมดเลยนะครับมันเหมือนกับเหมือนไม่มีกระจิกกระใจที่อยากจะทำงานเหมือนหมด
อืม ค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะ
เรี่ยวแรงอ่าเหมือนถูกบังคับให้ต้องทำงาน
โอ้โหวี
อือฮึ
เออ
คนี้น่าสงสารจังเลยคนวัน
วีคนี้เหนื่อย
แต่
ศุกร์
บอกว่าเหนื่อยมากครับ
ก็ไม่เป็นไรแค่ในอาทิตย์เดียวทน
อ่า
ใช่ครับ
หน่อยนิดนึง
อ่าฮะ
ใช่
นะ
อ่าเดี๋ยวมาดูการเงินว่าเป็นยังไง
ครับแล้ว เรื่องของการเงินถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขหกแปดห้านะครับผมซึ่งตัวเลขหกแปดห้าบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยวันศุกร์มีเกณฑ์เงินรั่วนะครับผม
ค่ะ โอ้โห เงินก็รั่วอีก <laughs> งานก็ไม่ดี
<laughs> เมื่อกี้งานก็ไม่ดี นี่เงินก็รั่ว
ค่ะ
อ่าฮะ
เออผมเขาบอกว่ารายจ่ายมีมากนะครับผมเก็บไม่อยู่แล้วก็เหมือนเจออะไรอะไรก็แบบอยากซื้อไปหมดอ่ะ
อ
นะคืรับคนอื่นห้ามก็ห้ามไม่ได้ด้วย
มอือ ห้ามไม่ได้ด้วย
ก็อยากซื้ออ่ะ
โอ้โห
แล้วยังไงต้องมีวิธีแก้ยังไงไหม
นะครับ
มา
คะ
วิธีแก้เขาพูดว่าเขาบอกว่าวิธีแก้ให้ไปฝากแม่ให้ไปฝากแฟนให้ไปฝากคนอื่นคือฝากไว้อ่ะ
ดูความรักไง อ่าฮะ ฝากแฟน ฝากแฟนเดี๋ยวแฟนเอาไปใช้อีกหรือเปล่า
อ๋อ ก็คือไปฝากคน
ก็ก็อาจจะดีกว่าตัวเองก็ลองลองไปฟังดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์ของคนอื่นก่อนว่าคนนี้เก็บเงินได้หรือ
เออ
อ๋อใช่
เปล่าอ่าถ้าเขาเก็บได้ก็ฝากเขาไว้หน่อย
อือฮึ
ค่ะอ่าฮะ
นะครับเพราะเก็บไว้กับตัวเองหลุดแน่นอน
ก็เดี๋ยวไปดูรีรันมาอีกทีนะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อืมค่ะ
อ่าความรักล่ะคะความรักของวันศุกร์เป็นยังไง
อ่า ความรักเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขห้าห้าห้านะครับผมตองห้าอีกแล้ว
โอ้โห ตองห้า
เลขสวยอีกแล้วความรักสวยไหมเนี่ย
เลขสวยอีกแล้วเนี่ยเอ่อความรักเป็นยังไง
ความรักนะครับผมถ้าให้พูดในเรื่องของคนโสดคนโสดเนี่ยแย่หน่อยตรงที่ว่าไม่มีคนเข้ามาจีบหรือจะไปจีบใครก็มักจะไม่ติดนะครับ
อ่าฮะ <laughs>
ไม่มีคนเข้ามาจีบเหรอ
อย่าบอกว่าแย่
ใช่
โอ้
สิคนไม่มาจีบอย่าบอกว่าแย่สิ
อ่าไม่ไม่มีคนให้กังวล
<laughs> ไม่มีคนให้กังวลอ่าฮะ
เออลักษณะประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ
แล้วสำหรับคนที่มีแฟนแล้วล่ะ
แต่ถ้า ถ้าหากคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยความรักอาจจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยซึ้งแต่บอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกอบอุ่นดี
ค่ะค่ะ อ๋องั้นก็เอาเงินไปฝากเขานั่นแหละ
นะครับแล้ว <laughs> ใช่ลักษณะประมาณนั้นเลยเนี่ยแหละวิธีการแก้ไข
เออ ค่ะ
อือฮึ
วิธีการแก้ไขเนอะเห็นไหมเวลาเราที่เราเช็คดวงตัวเองเนี่ยเราต้องมีเทคนิคนะบางทีเราตัวเองเราไม่รู้ว่าต้องแก้ไขยังไงต้องปรึกษาหมอเมธนั่นแหละเลิศสุดนะคะอ่ะ
อ่า <laughs>
อ่ะมาดูวันเสาร์วันสุดท้ายแล้ว
มาดูของวันเสาร์ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนวันเสาร์นะครับผมวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวเลขห้าสี่เก้านะครับผมซึ่งตัวเลขห้าสี่เก้าเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ในการทำงานไม่ต้องมีอะไรให้ต้องกังวลสักเท่าไหร่
ค่ะอ่าฮะ ค่ะ
ไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษ
อือฮึ
ค่ะ
ยกเว้นใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล หรือ
อืม
บางคนเนี่ยเรียนอยู่ อัน
ค่ะ
อือฮึ
นี้จะเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
ปัญหาเรื่อง
เขาบอกว่า เขาบอกว่าช่วงนี้จะมีจะมีเกณฑ์การถูกประเมินความสามารถ
ค่ะ
หรืออาจจะถูกคนอื่นลองของเอาได้
ค่ะ
อือฮึ
อือฮึ
นะครับ ต้องศึกษาความรู้ในสาขานั้นๆให้แน่นๆ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าผิดพลาดเป็นอันขาดครับ
อืม
อืม
อืมมันก็เหมือนแบบประมาณว่าถ้าใครเรียนอยู่ยังอาจจะโดนเทส
อืม ค่ะ
อืม
อ่าแบบเทสไม่ทันตั้งตัว
อือฮึ
นะครับ หรือถ้าใครแบบทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสาขาสมมติว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้อ่าคอมพิวเตอร์อยู่ดีเจ้านายอาจจะมาลองของเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
อ๋อคือพูดถึง
ทำให้
อ๋อ
เลขสี่เก้านี่คือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะข้อข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ข้อมูลเทคโนโลยี
ต่างๆ
อ๋
ทั้งรูป
โอเค
อค่ะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะแล้วการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขแปดศูนย์สี่นะครับผมซึ่งตัวเลขแปดศูนย์สี่บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีรายจ่ายเข้ามามากเลยล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนแต่เราก็ไม่หยุดใช้
อืม
คือรายจ่ายเข้ามายังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วถูก
<laughs>
ใช่
ไหม
อือฮะ
ครับผมแต่เราก็ไม่หยุดใช้อยู่ดีถึงแม้ว่าเฮ้ยอยู่ดีเรารู้แล้วเฮ้ยรายจ่ายเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
อือฮึ
เออ
แต่แต่เราก็ยังจ่ายออกจ่าย
แต่ก็ยัง
แล้วก็ยังจ่าย
ออกจ่ายออก
ก็ต้องจ่ายออก
ออกอือฮึ
ใช่
อืม
ไม่รู้ตัวไง
แต่ถ้ามันมีจ่ายก็โอเค
แต่ถ้ามันไม่มีอะสิ
<laughs> มีให้จ่ายก็โอเค
มีให้จ่ายต้องโอเค
ถ้ามันไม่มีอะสิ
เออ
ถ้ามันไม่มีอะสิ
นั่นสิครับ
แล้วนี่สิ้นเดือนด้วย
อืม
สิ้นเดือนมันก็ต้องมีให้เข้ามาก่อนแหละ
คือถ้ามัน ใช่ มันเข้ามาปุ๊บพอจ่ายมากๆไอ้ตอนที่มันกลางเดือนหน้าจะลำบากไง
อ่า ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเรียกสติมาก่อนไงก่อนจะจ่ายก่อนที่คิดจะออก
เรียกสติก่อนอาทิตย์นี้อะความรักล่ะคะของวันเสาร์
ความรักถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขสามเก้าเจ็ดนะครับผมซึ่งตัวเลขสามเก้าเจ็ดเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์จะรู้สึกอึดอัดกับเรื่องของความรักนะครับผมคือมันจะมีความรู้สึกภายในที่แบบเฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะคือคิดเครียดแต่แบบเฮ้ยจะพูดออกไปดีหรือไม่พูดออกไปดีเหมือนลังเล
ค่ะ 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 อื
อยู่ในใจนั่น
ม
อือฮึ
แหละครับผมทำให้เรารู้สึกอึดอัด
ค่ะ อึดอัด
ค่ะ
ข้อแนะนำก็คือว่าไหนๆมันก็ต้องพูดอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก็พูดออกไปเลย
เนาะ พูดไปเลย พูดไปเหอะ
คือวีคนี้ควรจะพูดเหรอคะหรือว่าไม่ต้องพูด
นะครับ วีคนี้ควรจะพูด
หร
<laughs>
วีค
อ
ฝึกพูดเยอะๆอ่ะฮะ
นี้ควรจะพูดออกมาฝึกพูดเยอะๆอาจจะแบบพูดอะไรแบบไม่ต้องตรงอ้อมโลกบ้าง
ใช่ อ่ะฮะ
อือฮึ
แต่แต่พูดไปเหอะเพราะยังไงมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดอยู่แล้วครับผม
อ่า
ค่ะอ่ะแล้วคนโสดล่ะ
อ่ะ
สำหรับคนโสดคนโสดแบบว่าช่วงนี้นิ่งๆครับผม
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
ยังนิ่งๆอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับผม
อ่านี่ก็คือดวงการงานการเงิน
โอเคจบไปละ ค่ะ
แล้วก็ความรักของวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ ตอนนี้มี
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
สายจากทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะปรึกษาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับจะขอถามเกี่ยวกับอ่าตัวเลขเกี่ยวกับความรักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าควรจะใช้เลขประมาณไหนแล้วก็ตำแหน่งหรืออะไรตรงนี้ควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับในเรื่องของความรักอ่ะเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ
อะไรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับผมในเรื่องของการเสริมเรื่องของความรักนะครับผมในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมแนะนำว่าภายในแปดตัวอย่างน้อยๆต้องมีตัวเลขหกอย่างต่ำหนึ่งตัวนะครับผม
ค่ะ อ
อือฮึ
อ่าฮะ
ืม
ถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยควรจะต้องวางตัวเลขหกไว้ภายในสี่ตัวหน้านะครับผม
ค่ะ อืม
หลังจากตัวเลขศูนย์แปดหรือศูนย์เก้า
ค่ะ
นะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวเลขหกอยู่ภายในสี่ตัวหลังอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
อ่าจะเป็น
ก็คือหลังจากศูนย์แปดศูนย์เก้าเราจะต้องมีเลข
อือฮะ
ใช่แล้วครับผม
หก
ค่ะ
นะคะในสี่ตัวหน้านะคะ
ค่ะ
อ่ะประมาณนี้ก็ได้ครับ
อืม
อืม
ได้แล้วอย่างนี้ค่ะคุณธนาขา
อ่ะอ่ะนี่ครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะ
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผมคือต้องมีเลขหกภายในหนึ่งตัวหนึ่งตัว
นะคะ
ค่ะ
ในสี่ตัว สี่ตัวหน้านะครับผม
อืม
อือฮึ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวภายในสี่ตัวหลังนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งหลังสุดอย่างที่ผมเขียนก็ได้
ค่ะ ค่ะ คือจะอยู่ตรงกลางนี้ก็ได้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ก็คือแต่แค่ว่าทั้งสี่ตัวหน้าแล้วก็สี่ตัวหลังเนี่ยควรจะมีเลขหกค่ะคุณธนา
ใช่แล้วครับ อืมประมาณนั้นครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ผมจะช่วยได้
ความรัก
ผม
มากที่สุดครับ
ความรักก็จะดีขึ้นค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อ๋อได้ครับยังไง
นะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพิธีกรครับขอบขอบคุณหมอเมธมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อนะคะอ่ะถามบ้างดีกว่าทางถ้าเกิดทางบ้านยังไม่มีลูกหมีถามว่าถ้าภายในอาทิตย์นี้พี่ลูกหมีคิดจะทำ
อ่ะ
ธุรกิจอะไรเพิ่มเติมเนี่ยดีไหมคะ
อ่ะลองหยิบ ลูกสนุกขึ้นมาสักสองลูกดีกว่าครับ
โอเค ได้เลยค่ะอือฮึ
อ่ะอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นตัวเลข แปดเก้านะครับผมอ่ะ
ค่ะอือฮึ
ลองลองดูตรงนี้ก็ได้ครับผมเป็นตัวเลข
ค่ะ
ค่ะ
แปดเก้านะครับผม
อือฮึ
ซึ่งบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าอยากจะลุยหรือทำงานอะไร
ค่ะ
จัดการได้เลยครับอ่าคือลุยได้เต็มที่เลย
อ่า ค่ะ
เต็มที่เลย
เพราะแปดเก้าเนี่ยแปดเก้าเป็นตัวเลขมหาอำนาจกันทั้งคู่
ค่ะ
อือฮึ
อือฮะ
ดังนั้นแล้วถ้าหากเราต้องเป็นเจ้าของกิจการเอง
ค่ะ
นะครับผมเป็นหุ้นส่วนได้แต่ขอให้เราเป็นหุ้นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราทำอะไรเนี่ยจะประสบความสำเร็จครับ
อือฮึ ค่ะขอบคุณ
อ่า
อืมโอเค
ค่ะหมอเมธ
เดี๋ยว
ครับ
อ่า
เรามีสาสายจากทางบ้านนะคะ
ค่ะ
จากคุณสุภาพรค่ะกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญปรึกษาได้เลยค่ะ
ขอถามเอ่อเบอร์ของน้องสาวหน่อย
ค่ะได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
เจ็ดสี่หนึ่งสามค่ะ
เขาเป็น ค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
อยากทราบว่าเขาอันเนี้ยจะดีไหมคะ อนาคตจะรุ่งไหมคะ
อ่าค่ะ
อ๋อ เบอร์นี้ดีไหมคะ
เบอร์นี้ดีไหมคะหมอเมธ
เบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์เป็นเบอร์ที่ทำงานหนักนะครับผมแต่มักจะได้ผลตอบรับ
ค่ะ
ผลตอบแทนน้อยกว่าที่ลงมือทำไป
อืมค่ะ
นะครับไม่ได้หมายความว่าบอกว่าจะไม่รุ่งแต่ว่ามันจะเหนื่อย เหนื่อยกว่าคนอื่นหลายเท่าดีกว่า
ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
แต่แต่ใช่ไหมคะ
นะครับ
ฮัลโหล
จะค่อนข้างเครียดครับผมจะค่อนข้างเครียดจะค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคนรอบตัวบ่อยครั้ง
เออ
ค่ะ
นะครับมันเหมือนกับประมาณว่าจะพูดว่าเหมือนตัวเราเองเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง
อ๋อ
อือฮึ
จะไปขอยืม
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
มือคนอื่นก็ไม่ได้
ค่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด
นะครับ
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ศูนย์แปดหก
ผมได้ยินครับ
ศูนย์แปดหก
หก ห้าสองเก้า ศูนย์ศูนย์สี่
โอ้
ศูนย์แปดหกหกห้าสองเก้าศูนย์แปดหก
ใช่ไม่ใช่ค่ะศูนย์แปดหกสองห้าสองเก้าศูนย์ศูนย์สี่
อ๋อสองห้า
สองห้าสองเก้าศูนย์ศูนย์สี่โอเค
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คนที่จะ
แล้วเบอร์เบอร์นี้กับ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 ครูนี่เป็นยังไงคะเหนื่อย
ครับผม
จะดีกว่าเบอร์นั้นไหมคะ
ถ้าเป็นเบอร์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเบอร์นี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าเบอร์ที่แล้วนะครับผม
ค่ะ
เหรอคะ
เบอร์นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของคนก็ตามแต่ว่าเบอร์นี้เนี่ยเวลาเราใช้จะทำให้ความกระตือรือร้นในชีวิตของเรามีน้อย
ค่ะ
นะครับผมเหมือนประมาณว่าไม่มีแรงขับเคลื่อนในการทำงานเลยชีวิตรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่มีจุดมุ่งหมายของชีวิต
อืม
อ๋อ
อืม
นะครับคือเวลา
สมมุติว่าเขาเป็นครูอย่างเงี้ยค่ะเป็นรับราชการอย่างเงี้ยควร ท้ายด้วยตัวอะไร
แต่ถ้าเป็นครูใช่ไหมครับถ้าเป็นครูเนี่ยผมแนะนำให้ตัวเลขนะครับผมในเบอร์โทรศัพท์มีตัวเลขห้าแล้วก็มีตัวเลขสี่นะครับผมอยู่
คะ ค่ะ
ค่ะ
ภายในสี่ตัวท้ายด้วย
ค่ะ
นะครับ
ตัวท้ายเหรอคะ
ค่ะห้า
ใช่ครับผม
อ๋อเลขห้าเลขสี่
กับสี่นะคะ
แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงตัวเลขศูนย์ สาม เจ็ดและแปดเอาไว้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อศูนย์สามสี่
อ่ะ
ศูนย์สาม
เจ็ดอ๋อ
ศูนย์
เจ็ด
ค่ะ
สามเจ็ดแปด
แปดนะคะ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้
ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพรมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงลองโทรเข้ามาปรึกษาหมอเมธอีกครั้งหนึ่งได้หลังรายการนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพรมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า นะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราเช็คดวงของเราเองนะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราแล้วก็การทำงานการเงินความรักเจริญรุ่งเรืองสุดท้ายอยากให้หมอเมธฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมช่องทางการติดต่อก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท โฮโรนัมเบอร์ ดอท คอม นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับผมได้หรือแม้แต่จะมีบทความอะไรให้อ่านเป็นเกร็ดความรู้ในการเลือกเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือเลือกเบอร์ทะเบียนรถก็สามารถที่จะเอาเข้าไปดูใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นี้ได้ครับผม
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าปรึกษาหมอเมธเนี่ยจะต้องมีวันเดือนปีเกิดเพราะเพราะฉะนั้นจะได้รู้อย่างลึกซึ้งด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่
ถูก
ใช่
แล้วครับ
ไหมคะและแม่นยำมากอ่า
ให้ละเอียดกันไปเลย ดูแล้วทั้งทีนะคะ ดูให้ละเอียดไปเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอเมธมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับข
ค่ะ
ะ
อบคุณมากครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ